เรามาเจอพ่อลูกเขา ทำอะไรกันอีกเนี่ย
เช็คก่อนเช็คก่อน ดูฟันดูฟันก่อนดูฟันก่อน
เช็คอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวเพิ่ม
เอ๊ะเอ๊ะ เตะ เตะเขา
ดูฟันดูฟันด้วย ดูฟันก่อนดูฟันดูก่อนดูฟันก่อน
มีฟันไหม
ดูฟันให้เพิ
ฟันเลย่
ม
ไอ้เหี้ย
ให้ดูฟันก่อนเด้อฟันก่อนเด้อ
ไอ้เหี้ย ยังไม่น้อยมันยังไม่จับนะ
ฟันนะ ฟันฟันดูฟัน
ฟันอะไร
ฟัน
เอาไว้กัดสาวเหรอ
ฟันนะฟันดู
ไม่ได้กลิ่นอื้อลอยมาเลย อื้อลอยมาเลยเพิ่ม
ไปกินอะไรมาวะ
กินยัง กินวิตามินดีโอเมก้า369
เออ
จะไปแล้วจะไปแล้วโอ้
โอ้ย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 
ลีลาเนี่ยปลาหำ เอาวะมาไปบ่
นั่นแหละขอมา
แต่ขอหายอีกไอ้ยะ ทำไม ถ้ามีแต่ขอเอาช้างไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยทั้งหัวหักเลย
โอ้โห
ชนกันชนกัน ชนกันเอาชนกันเอาลงมา
ไอ้จือตั้งท่าด้วยนะ
สุดยอดเลย
นี่ไงให้เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีก็มาดีครับผมไม่กลัวคุณเด้อเพิ่มไหมผมบอกเลย อย่ามาหึงโอ้เตะแม่หลงหลงหลง
เตะแม่ด้วย เตะแม่ด้วย
ก็จะเตะนะหำแต่โดนแม่ตัวเอง แม่อย่ามาจับนะแม่อย่ามาซูนคิงนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาทิตย์ จุ่มมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
มา
มาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเว้ย นี่แหละนาทีระทึกของแท้เอ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย เสียงมาก่อนเอฟเฟกต์มาก่อน
โอ้ยเนาะ
ยังเจ้านี่
เฮ้ย
โอ้ต้องเอาต้องเอ้ยมานี่มานี่มานี่โอ้ย
เอามา มานี่ห้อยโอ้ย
เฮ้ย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 
ระวังยากเลย
เพิ่มยังไงเพิ่ม ดุกดิกดุกดิกอยู่
มาเลยมาเลยเอามาเลย
มา
มาเลยคนเก่งเลย
เก่งบ่เก่งนะ เตะเบิ้ลละ เฮ้ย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 วิว เฮ้ย
มามามา
วิว มา
ไปเพิ่มมาได้ยัง
เพิ่มเพิ่มเร็วพ่อเร็วเพิ่มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นแหละเพิ่มมาจากเกียงอียัง เฮ้ย แกล้งเพิ่มก่อนครับ อย่ามันแย่นะเสือ เฮ้ยเฮ้ยซ่อนนะเสือซ่อนนะเสือ เฮ้ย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 โอ้เตลิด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  ไม่เจอชี ไปไปไป
มาเนี่ย
ไปเพิ่มไป
น้ำไหลเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเพิ่มจะเตะมา เสียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่กีดกันไว้จะมีช้าง
เดี๋ยวดึงสายยางมาหน่อยดึงสายยางมา
บางจำพวกนะเวลาลูกจะวิ่งมาจะตบลูกออกมาให้ลูกวิ่งข้างๆนะครับ
ดึงสายยางมา
เขาเรียกว่าช้างเอาลูกเป็นนะ มันเก่งมากเลย เฮ้ย ต้นนี้รอดได้ไงอะ กลายเป็นแคะเลยครับ เกิดเฉย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ หางกูใส
เอาหางมาเลยหางหัวมา เอาหัวมาเลย หางจะวิ่งหนี
หนีไปใส่ ลูกก็อยู่นี่ครับจะหนีไปใส่
มาเร็ว เดี๋ยวหางเลย
ไปเลยไปเลย อ้าวเป็นการซูม
เอามา
โนเลี้ยงหาโนร้องหาแม่แล้วแม่จ๋าแม่ไปไหนอะ
ไปวันนี้แล้ว อย่าดื้ออย่าดื้อ
เอา เอา โอ้โอ้มุดปลาละมุดปลาละพี่น้อง
ไม่ใหม่ยังวะ
คือพาไปเล่นป่าเหมือนดาวสักทีเลย ตัวเล็กๆอย่างนี้นี่เล่นป่าเลยดาวเลย วิ่งเล่นในป่านะ ลุงทิ้งนะครับกาไปเล่นป่าวันครับ
เออ
ไปปล่อยในป่าเลยไหม
โอ้โหกล้าหรอก
ปากกานะ ไอ้ยา
ไล่จับต้องมีคอก ที่ขาใหญ่มาแล้ว
ผูกแม่ไว้อะ ขาใหญ่มาแล้วครับโอ้โห ลายทางเลยขาใหญ่เรา ไม่เธอช่างหนาจริงเจเจ
เช็คขาดิเช็คขาอันแน่
เออเช็คขาเช็คขาโอ้ลื่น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 
เฮ้ย
เตะ สนใจพอแล้วเตะอย่างเดียวเลย เช็คคงเช็คขา
ให้
แต่ว่าเช็คที่โรงพยาบาลไหมเยอะ
แน่เนี่ย
ไอ้เจ้า เฮ้ยเช็คขาหน่อยเช็คขาหน่อยไอ้เจ้าเจ้าเตะโอ้ยอะไรแทงดากวะมะม่วง
เอามา ไป
มะม่วงแทงดาก รู้แล้วโนเตะได้ใครครับปลาหำเอง
ไป
โอ้สร้างจะกินดีเถอะวะ
กินดีช่างไหมลูกกินดีเถอะ กินได้มีเยอะ
เห็นป่ะ
กินเยอะมีบ่มีเบิด
กินช้างกันไม่เหลือกินเสือกันไม่ยั่งเลยเหรอ สายอีสานเขาเรียกกัน พาเพิ่งออกมาสู่อากาศภายนอก
มามา
การว่าจะลุดเด้อ ตามรอยบัวดิ
ตอนนั้นอะไรวะไอตัวใดหลุดวะตอนนั้นสมัยไอ้นั่นไหมตัวอะไรจับกันไหม
บัวลุด
บ่
พังหมดเลย เป็นเพิ่มนะอันนี้เป็นเพิ่ม
สุดนึง
อาจี อาจี จีอาจี เฮ้ยเฮ้ย
ถอยมาเฮ้ย
เฮ้ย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 
ถอยมาถูแล้วถูแล้ว
เด็กเด็กกำลังเห่าเอ้ยเฮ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 ้ย
ถอยมาแล้ว
ถ้าปล่อยมันจะวิ่งดี
ถอยมา
เฮ้ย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 
ถอยมา
วิ่งไปหาเจเจเตะกิ้งกันมานะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ฟรีฟรีฟรี
ถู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  ถูครับคุณท้า
อยากเล่นจังเลยว่าขี้ใครวะ
ถูครับคุณแม่ครับ ไปเพิ่มด้วยนะคร
โอ้ยขี้แม่เราเอัง
บ
ชื่อ แม่ก็ถู ชื่อถูโอ้ยนะ เมื่อคืนอ่ะเพิ่มอันนี้นะ โดดขึ้นแม่ไหม
เดี๋ยว
ช่วงตีสอง
ใช่ ถ้าใครถ่ายได้สุดยอดเลยไปถ่ายวะ
เฮ้ย ผมไทยได้อยู่ไหมจ๊ะ
ต
คือ้
องใช้นะ
ได้อะไร
ไอ้กล้องวงจรปิดอ่ะ
ทำไม
ไม่จะเห็นเลยแหละ
โดดย่อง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 เลย
ถ้าเราเดินเข้าไปถอยมาถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาต่อวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังพังพังเฮ้ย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 
ไม่ทอมาเลย
ดูดูดู
เฮ้ย
โอ้ตัวอะไรนะโอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยลูกช้างหรือลูกอะไรนะ
ที่คุมดีๆด้วย
ฮะ ฮะ
คุมดีๆ
โอ้โอ้หมามุ้ยด้วย
หามือได้บ่
เออเดี๋ยวดงหมามุ้ยเลยเดี๋ยวดงหมามุ้ยเลย
มีทอบ่มีทอบ่เฮ้ย หามีทอบ่
บมี่บมี่
ไม่ทางบ่เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยปลอดภัยดีตรงนี้
ถอยมา เฮ้ย
กินหญ้าเลยไม่เป็นไร
อะไรของเจ้า เฮ้ย ถอยมา
ดูเพิ่มดูเพิ่มดูเพิ่มดูดู
เดี๋ยวตามหากันอีกมา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยหมอปลาอยู่ในป่า
เฮ้ย
เพิ่มมาเพิ่มมาลูกเร็วเพิ่มเพิ่มโอ
เฮ้ย เฮ้ย้ ถอยมา ถอยมา คุณแม่ครับ
เออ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 เอ้ย มึงเล่งวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยแลนไซเดอร์เอ้ย โอ้โหแม่เขา ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจแม่ แต่ก็ไว้ใจระดับหนึ่งเขาไม่วิ่งมาถึงเขาวิ่งได้เขาก็ติดลูกนะต้องเอาลูกก่อนนะดูไปแล้วจะวิ่งมาทำเรานะ เอ้ย
ลูกของแม่ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยลูกดึงแม่
ลูกแม่ดีแดงตัวใหญ่เนาะ
นะ
ตัวแม่เท่าไหร่
เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของเขาเลย เอาไป เอาไป
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยมาฟ้องพ่อทำไม ฟ้องพ่อ
แม่ดันไว้ละ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ไปเฮ้ย
อะไรเฮ้ยโอ้แม่จะมากินต้นไผ่ ไป โนจะไปเดินแล้ว แม่เป็นไอเสีย เฮ้ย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  โจ๋โจ๋ เฮ้ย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 แม่อย่ามาด้วย ไปแล้วไปเข้าคอกปลาโอ้ดันลูกดันลูกอย่าให้มาฝั่งนี้ เอ๊ ไปแล้วครับเข้าอันนี้ละ เดี๋ยวไปถ่ายบัวเดินต่อ สวัสดีครับ นี่ที่นี่ของแท้เลยตัวนี้
ใครว่าผมมา